สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงราย 3 เดือนของคุณนะคะ ในระหว่างเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ ก็ เช่นเคยนะคะ เต้าจะทำเป็นดวงคลิปราย 3 เดือนเนาะ จะว่าจะไม่ได้ทำทุกเดือนนะคะ ดังนั้นก็มารอติดตามกันในทุกๆไตรมาสเลยนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาดูกันวันที่เนี่ยเต้าได้ให้ไว้ที่ด้านใต้คลิปแล้วนะคะ ก็ในส่วนของ วันที่ในช่องเต้าเนี่ยจะไม่ได้ยึดถือ ว่าเป็นของโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกนะคะ ก็คุณสามารถเลือกดูได้เลยตามความเชื่อของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ ก็คือเต้าให้วันที่ไว้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะดูตามลัคนาก็ได้นะ ลัคนาก็คือตามเวลาตกฟากนะคะ ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่เลยนะ ปล่อยฟรีให้กับทุกท่านได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เต้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เต้ามี Facebook Fanpage นะ ชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะ สามารถที่จะกด Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณรับชมรับฟังผ่านทาง YouTube นะคะ แต่ว่าถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถที่จะกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ โอเคสำหรับไพ่ที่ใช้ในคลิปนี้เนี่ยเยอะมากๆนะ 8 สำรับด้วยกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเด็คไหนเนี่ยก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดที่ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ ต้องให้รายละเอียดชื่อเด็คอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากที่จะสั่งซื้อสนใจก็กดที่ลิงก์แต่ของแต่ละเด็คได้เลยนะคะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็วิธีการอ่านในคลิปนี้เนาะ เต้าจะ วิธีการอ่านจะซับซ้อนเล็กน้อยนะคะ ก็คือจริงๆก็เหมือนเช่นเคยนั่นแหละที่เคยทำนะเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ ก็คือจะอ่านเป็นภาพรวมก่อนนะของชาวลัคนาราศีเมษก็จะเป็นวางไพ่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมเนาะ แล้วก็จะแยกย่อยไปในเรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็ความรักนะคะ ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อ่านละเอียดถึงขนาดแบบลงลึกในทุกๆสถานะเนาะ แต่ว่าจะแล้วแต่ว่าอารมณ์ของพลังงานไพ่เนี่ยจะออกไปในทิศทางไหนก็จะอ่านเป็นแบบสถานะนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกมากในทุกๆสถานะนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ชัฟเฟิลไพ่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนเนาะจะมีดาวย้ายดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็คือ จะย้ายในช่วงวันที่ 19 เมษายนเนาะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวของความดีงามทุกอย่างนะคะ ความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่ถ้าย้ายแล้วเนี่ยทำมุมดีกับราศีเมษด้วยนะคะ ความปังกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาถึงชีวิตคุณแล้วนะราศีเมษนะคะ ดังนั้นก็ เป็นอารมณ์ไพ่แบบดวงเปิดอะแล้วราศีเมษเป็นราศีของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะ แล้วถ้าดาวพฤหัสทำมุมดีปุ๊บเนี่ยยังไงก็ต้องดีนะคะ ชาวราศีเมษเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะดูพลังงานของคุณก่อนเนาะในช่วง3เดือนนี้พลังงานหลักของคุณเป็นอย่างไรนะ Two of Pentacles นะคะแต้วขออนุญาตจัดไพ่นิดนึงนะเพราะว่าไพ่จะเยอะ มากเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นพลังงานตัวตนหลักของคุณนะคะ แล้วก็ ใบที่2สิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ในช่วง3เดือนนี้9ดาบ โอเคนะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ The Devil อดีตที่ผ่านมานะคะ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords ความคิดของคุณการโฟกัสเป้าหมายของคุณในช่วง3เดือนนี้ ว้าว The Emperor คุณคะต้องขนลุกจัง The Emperor เป็นไพ่ ตัวแทนของชาวราศีเมษนะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณโฟกัสเป้าหมายของคุณในช่วง3เดือนนี้ ว้าว แบบว่าฉันจะได้เป็นตัวฉันจริงๆสักทีอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ The Tower นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ กำลังมานะชาวราศีเมษนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะ ขยายความในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวขอวางไพ่การงาน การเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ อันนี้ต้องยืมมาจาก ไพ่ใบชาเนาะ เอามาเป็นหัวเรื่องเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขยายความเรื่องงานก่อนนะ Queen of Swords นะคะ โอเค ใบที่2อันนี้อาจจะเป็นช่วง ราศี เอ้ย ไม่ใช่ เป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะ การงานของคุณช่วงเดือนพฤษภาคมนะ Three of Cups นะคะ แล้วก็ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ Two of Wands นะคะ Two of Wands โอเค นะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูขยายความในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ Three of Pentacles นะคะ และดูงานเข้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคม Two of Swords นะคะ แล้วก็ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ Queen of Swords นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ความรักของชาวราศีเมษล่ะนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเป็นอย่างไร Six of Wands ถัดมานะคะเป็น Queen of Wands นะคะ และ King of Cups ในเดือนมิถุนายนนะคะ และดูจะมีคนเข้าหาในนี้ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ตัวช่วยของคุณนะ ว้าว It's time to take action New Moon in Aries นะ ซึ่ง Aries ก็เป็นราศีของคุณนะคุณอันนี้ก็คือรูปราศีของคุณนะ ว้าว ทรงพลังมาก คุณคิดว่ามันบังเอิญปะ คุณดูสิ สิ่งที่คุณคิดโฟกัสนะ ก็คือ Emperor ก็คือไพ่ตัวแทนของชาวราศีเมษเนาะ แล้วนี้ก็คือเป็นราศีเมษอีกนะ คำแนะนำของคุณนะคะ ว้าว เหมือนถึงเวลาของคุณแล้วนะ ราศีเมษนะคะ อันนี้คือคำแนะนำของคุณนะ อีกใบหนึ่งนะคะ Spend time with friends นะ คุณอาจจะต้อง เจอเพื่อนบ้างนะคะ ใช้เวลากับเพื่อนบ้างนะ แล้วก็ ใบสุดท้าย โอ้ 71 โอเค นะคะ เห็นโทนไพ่แล้วก็ <laughs> พอจะเข้าใจได้นะ เดี๋ยวต้องจะอ่านให้ฟังทีหลังนะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาดูกันนะคะ ดวงราย3เดือนของคุณในระหว่างเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องจะขออ่านพลังงานภาพรวมของคุณก่อนนะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เราถึงแยกย่อยเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรัก นะคะ พลังงานภาพรวมของตัวคุณเนี่ย คุณได้ไพ่ Two of Pentacles นะ 2 เหรียญนะ มันเหมือนช่วง3เดือนนี้ค่ะ มันจะมีภาวะที่คุณจะต้อง ตัดสินใจบางอย่างเนาะ อันนี้เคสแรกนะคะ หรือว่าเคสที่2เป็น ภาวะของการที่คุณต้อง balance สิ่งสองสิ่งในเวลาเดียวกันนะ เรื่องราว2เรื่องราวในเวลาเดียวกันก็ได้ อย่างเช่นบริหารเวลาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ2ธุรกิจก็ได้ หรือว่าบริหารเวลาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงาน แล้วก็ความรักก็ได้ อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นภาวะของการที่ทำ2อย่าง ในเวลาเดียวกันแล้วต้อง balance ชีวิต ให้มันแบบสมดุลหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือเป็นพลังงานของการที่คุณต้องจัดการอ่ะ คุณต้องจัดการงาน2อย่างสิ่ง2สิ่งในเวลาเดียวกันนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ในเคสที่ต้องมองเห็นก็คือนะบางท่านเนี่ย ถ้าอยู่ในภาวะของการตัดสินใจนะในช่วง3เดือนนี้นะคุณอาจจะ ถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจบางอย่างเนาะแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการที่แบบว่าคิดอยู่ ยังลังเลโลเลไม่ค่อยแน่ใจอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะทำให้คุณกลุ้มใจอยู่ณเวลานี้ก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้าบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic เนาะหรือว่าเป็น toxic relationship นะคะหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ มันไม่เอื้ออำนวยกับชีวิตคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้คือยกตัวอย่างแค่เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องงานงานก็ toxic อะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านบางคนคุณเก็บไปคิดเยอะนะคะแบบเครียดบางคนอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับอะไรเงี้ยก็เลยอยู่ในภาวะที่จะต้องตัดสินใจว่าเอ้ยจะเอาอย่างไรดีประมาณเนี้ยนะคะ แต่ถ้าใครบางคนที่เหมือนทำสองอย่างในเวลาเดียวกันอย่างที่เต้าบอกบริหารจัดการนะคะ บางอย่างนะคะ สองอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณจะค่อนข้างคิดเยอะเนาะหรือว่ามีเรื่องให้ต้องกังวลเยอะนะคะเนี่ยบางคนถึงขั้นนอนไม่หลับอย่างที่บอกไปอาจจะแบบว่าเอ้ย คิดงานสองสมมติว่าคุณมีสองธุรกิจอย่างเงี้ยคุณก็ต้องคิดแบบทั้งสองธุรกิจอะไรเงี้ยมันดูอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะบางคนเก็บเอาไปฝันเก็บเอาไปคิดก่อนนอนอะไรเงี้ยทำให้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะคะหรือว่า เป็นพลังงานของการแบบทำงานจนหามรุ่งหามค่ำก็ได้เนาะจนกระทั่งแบบคือต้องทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันอะทำงานหามรุ่งหามค่ำจนกระทั่งแบบรู้สึกนอนไม่หลับหรืออะไรประมาณนี้พักผ่อนไม่เพียงพอเพราะว่า The Devil เนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่คุณแบบ addict เนาะหรือว่าเสพติดบางอย่างในที่นี้ก็คือหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มัน มากจนเกินไปอะค่ะทำให้มันมีผลกับในเรื่องสุขภาพของคุณเนาะอันนี้มันเป็นผลเชื่อมต่อถึงกันนะคะอย่างเช่นถ้าบางคนทำงานสองงานนะ สมมติงานประจำด้วยงานเสริมด้วยอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะมีนะคะมีทั้งงานประจำมีทั้งงานเสริมสมมติว่าพอหลังจากกลับจากงานประจำปุ๊บเลิกงาน 4 โมง 5 โมง 6 โมงเย็นอะไรก็แล้วแต่เนาะพอกลับถึงบ้านปุ๊บบางคนก็คือทำงานเสริมอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนก็คือ7วันไม่ได้พักเลยจันทร์ถึงศุกร์ทำงานประจำเสาร์อาทิตย์ทำงานเสริมแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยแบบในหัวก็เลยคิดวิ่งวนอยู่แต่กับเรื่องงานอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็กลายเป็นแบบว่า workaholic เนาะทำงานเยอะเกินไปนะคะก็อาจจะส่งผลเสียกับในเรื่องของสุขภาพทำให้แบบนอนไม่หลับหรืออะไรแบบนี้นอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็ตามแต่นะคะอันนี้ให้ระวังเรื่องนี้นะในช่วง3เดือนนี้นะ แล้วก็ในส่วนของอดีตของคุณเนี่ย Queen of Swords นะเหมือนกับ อดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างมีอุปสรรคในชีวิตเข้ามาเป็นบททดสอบคุณเยอะเหมือนกันนะชาวราศีเมษนะคะ แต่ว่าต้าแลดูว่าคุณอ่ะผ่านมาได้นะผ่านมาได้เป็นอย่างดีด้วยความเข้มแข็งในพลังภายในของคุณนะคะ ในส่วนของความคิดเนาะ การโฟกัสและเป้าหมายของคุณนะคะในช่วง3เดือนนี้เป็น The Emperor ก็ถึงเข้าใจว่าทำไมคุณถึงได้แบบว่า ทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะคะEmperor ขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่า การโฟกัสเป้าหมายของคุณเนี่ยยิ่งใหญ่ คือเป้าหมายคุณใหญ่อะมันก็เลยทำให้คุณอะต้อง take action ในแบบที่ มันเยอะกว่าทั่วๆไปหรือกว่าคนปกติ พอเป้าหมายใหญ่ปุ๊บคุณก็ต้อง take action ตามเป้าหมายของคุณนึกออกไหมนะคะ ก็เลยไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดฝันวาดหวังเอาไว้เป้าหมายคุณอะมันยิ่งใหญ่บางคนอาจจะอยากที่จะเป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเองเนี่ย บางท่านก็เลยเหมือนทำควบคู่กันทำทั้งงานประจำแล้วก็งานเสริมอะไรเงี้ยเพื่อที่มีความคาดหวังว่าวันหนึ่งงานเสริมของคุณเนี่ยมันจะสามารถสร้างรายได้เทียบเท่าหรือแม้กระทั่งมากกว่างานประจำของคุณ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจแบบออกจากจุดนี้หรือว่าลาออกได้สักทีอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะว่าคุณต้องการความยิ่งใหญ่อะคุณอยากให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จก้าวหน้านะคะ อยากเป็นเจ้าของกิจการอยากมีความมั่นคงในเรื่องงานในระดับสูงประมาณนี้นะคะ ต้องเห็นพลังงานประมาณนี้ นั่นแหละก็เลย back กลับมาว่าคุณถึงได้ทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ จนบางทีมันอาจจะเยอะเกินไปอ่ะเป็น The Devil อ่ะนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องเห็นถัดมาเนาะอนาคตอันใกล้ของคุณเป็น The Tower นะคะ อันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นของคุณอะเหมือน The Tower จริงๆ คือเป็นไพ่พลังงานของจักรวาลอาจจะเข้าแทรกแซง <laughs> ชีวิตคุณนะในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าหากใครยังจัดระเบียบชีวิตได้ไม่ดีหรือว่ายังอยู่ในจุดที่คุณยังฝืนสถานการณ์ชีวิตอยู่มากอะคุณจะโดนจัดการ อ่ะในกรณีที่ฝืนสถานการณ์ชีวิตเต้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ คุณรู้ว่าคุณอยู่ในงานที่ไม่ใช่เนาะแต่คุณก็ยังฝืนทนที่จะทำมันนะ บางคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่หรือว่างานที่ไม่ใช่หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะคะ เป็น toxic relationship คุณรู้แต่คุณไม่ move on คุณยังลังเลโลเลที่จะตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าแบบจะอยู่จะไปอะไรอย่างงี้ไม่ตัดสินใจสักทีมัวแต่จมอยู่อะไรประมาณนี้นะ คะ ไม่เดินออกมานะคะ ทั้งที่ฝืนตัวเองอยู่นะ The Tower ขึ้นมานั่นแปลว่าอนาคตอันใกล้นะคะ จะถูกเคลียร์พลังงานนะ พลังงานที่ไม่ดีอ่ะจะ หายไปจากชีวิตคุณนะต้องใช้คำนี้นะคะ ถ้าใครไม่ตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณจะถูก จัดการอ่ะต้องใช้คำนี้นะ คุณจะถูกจัดการเคลียร์พลังงานลบออกไปจากชีวิตนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องกลัวนะ มันเป็นสัญญาของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีขึ้นเสมอ อันนี้ต้องจะบอกเสมอนะคะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองอ่ะ คุณก็อาจจะถูกสถานการณ์ที่ถูกจัดเข้ามาให้นะคะ เพื่อ บีบให้คุณเปลี่ยนแปลงนะ ไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า คุณจะได้แบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆสักทีนะคะ เพราะว่าถ้าคุณคาดหวัง Emperor อ่ะ ความมั่นคงในชีวิตก็ตาม แต่ถ้าคุณยังอยู่ในจังหวะชีวิตแบบเนี้ย มันก็จะเป็น Emperor ได้ยาก ก็เข้าใจความหมายปะนะคะ จักรวาลพยายามจะบอกแบบนี้เนาะ ถัดมา ในเรื่องของงานนะคะ ขยายความเรื่องงานคุณได้ Queen of Swords นะใบแรกนะคะ แล้วก็ Three of Cups แล้วก็ Two of Wands นะคะ โอ้จังหวะงานคุณ เข้ามาใช้ได้ทีเดียวนะ แต่ว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องงานให้ต้องแก้ไขอยู่เหมือนกันนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนเนาะไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดนะ ไม่ว่าคุณจะเป็น ลูกน้องก็ดีนะคะ เป็นพนักงานบริษัทก็ดี เป็นแบบอยู่ในองค์กร หรือเป็นเจ้านาย หรือเป็นหัวหน้าก็ดีนะคะมันจะมีจังหวะของปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะเนี่ยคุณต้องเป็นพลังงานแบบนี้ Queen of Swords พลังงานของความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็กล้าที่จะคิดอะกล้าที่จะตัดสินใจ พลังงานของความเป็นผู้ใหญ่อะในการทำงานนะคะ แต่เป็นผู้ใหญ่ที่เซ็กซี่นะ <laughs> คุณดูเธอแต่งตัวสินะคะ อาจจะมีภาวะการที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องของงานบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนเนาะนะคะ ดังนั้นก็ต้องมองว่าคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะ ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่ใช้ความคิดตรรกะแบบอย่างสูงสุดอะ ประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้ตัดสินด้วยอารมณ์อะแต่ใช้ความคิดใช้เหตุผลนะคะ ประมาณนี้ เอาเป็นว่ามีปัญหาอุปสรรคให้ต้องแก้ในเรื่องงานนะ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนาะ Three of Cups ขึ้นมาเนาะ เนี่ยมาเป็นภาพของ เหมือนกับว่าหลังจากที่คุณแบบแก้ไขปัญหาหรือผ่านเรื่องราวที่ยากๆในเรื่องของงานมาแล้วเนาะ บางท่านจะมีเกณฑ์ในการเฉลิมฉลองนะคะ ในเรื่องของงาน หรือบางคนคือคุณอาจจะได้ตำแหน่งงานใหม่ก็ได้นะ Queen of Swords เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณได้รับตำแหน่งงานใหม่ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในตำแหน่งงานใหม่นั้นนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะ มีงานเลี้ยงบริษัทเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาอันนี้เป็นได้นะคะ Three of Cups นะ มันมีเห็นพลังงานของการปาร์ตี้การไปแบบ อยู่กับเพื่อนร่วมงานนะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกับเพื่อนร่วมงานนะคะต้องมองว่าจังหวะคือถ้าชาวราศีเมษคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดี อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ นะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการแน่นแฟ้นกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ด้วยการไปปาร์ตี้หรือว่าชุมนุม เขาจะเรียกชุมนุมใช่ไหมไม่ใช่ต้องเรียกว่าอบรม สมมติว่ามีงานอบรมของบริษัทอะไรอย่างนี้นะนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้กัลยาณมิตรที่ดี หรือว่าแน่นแฟ้นกับเพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานด้วยกันกับคุณมากขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของการที่คุณจะได้แบบเจอกลุ่มเพื่อนที่ ทำงานด้วยกันได้ก็ได้นะ3คนอะไรเงี้ยประมาณ3คนแบบเข้ากันได้ โดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องทำงานเยอะแล้วก็ อาจจะ มีคนเข้ามาช่วยก็มีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนแบบที่ดีเข้ามานะคะประมาณ3คน2คนหรือ3คนอะประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเดือนมิถุนายนนะคะ Two of Wands อันนี้เป็นพลังงานของ บางท่านอ่ะจะมีการเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของต่างประเทศนะชาวราศีเมษอาจจะมีงานของต่างประเทศเข้ามานะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะอันนี้คือให้เตรียมตัวนะถ้าใครที่แบบว่า ไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องของภาษาคุณต้องเตรียมในเรื่องนี้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายงานไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ถ้าคุณทำบริษัทเองทำออฟฟิศเองอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะขยับขยายไปถึงลูกค้าต่างประเทศได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ หรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าคุณขยายไปต่างประเทศในช่วงของเดือนมิถุนายนจะเป็นจังหวะที่ดี ของออฟฟิศคุณนะ ของกิจการคุณของบริษัทคุณนะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย Two of Wands นะ คือมันเป็นพลังงานของคนที่แบบกำลังนั่งวางแผนกลยุทธ์อยู่ อะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นพลังงานของการมีการร่วมหุ้นลงทุนกับคนแบบอีกหนึ่งคนก็คือเป็น2คนนะคะ หรือว่ามีการเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะ ได้หมดเลยในเดือนมิถุนายนนะคะ ความรุ่งเรืองในเรื่องงานเนี่ยเริ่มมาเห็นเค้าลางมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างชาวราศีเมษคุณได้ไพ่ Three of Pentacles นะ Two of Swords แล้วก็ Queen of Swords นะคะ พลังงานดีทีเดียวนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ ราศีเมษต้องบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเดือนนี้เนี่ย Three of Pentacles ขึ้นมานั่นแปลว่าคุณจะมีงานเข้ามาเยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่างานเข้ามาเยอะบางทีแบบชาวราศีเมษคุณอย่าชะล่าใจเนาะบางท่านแบบถ้าเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรแบบนี้นะ หรือว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทคุณอาจจะรู้สึกช่วงนี้มันมีลูกค้าเข้ามาเยอะจังอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็บางท่านจะชะล่าใจเนาะแล้วก็เอาเงินไปใช้นู่นนี่นั่น หมดเลยอะไรเงี้ยนะไม่ได้กันเงินไว้นะ แต่ว่ามันมีพลังงานของ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเข้ามาในช่วงของเดือนพฤษภากับมิถุนายนนะ ดังนั้นให้กันเอาไว้ด้วยนะคะ เนี่ยรายรับคุณจะเยอะมากๆนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยนะ ดังนั้นก็ได้เข้ามาก็ให้เก็บด้วยนะ ให้เก็บส่วนหนึ่งเป็นสำรองหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันมีพลังงานของการติดต่อประสานงานนะคะ เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ไปดีลแบบว่ามีการเจรจาโปรเจกต์งานบางอย่างแล้วก็จะได้นะคะ ได้รับเลือกหรือถ้าแบบเป็นพลังงานของการที่แบบว่าไปแข่งกับออฟฟิศอื่นๆอะไรเงี้ย ไปประมูลงานอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ได้รับเลือกมันเป็นการพูดคุยกันนะคะ เซ็นสัญญาหรืออะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้รับเลือกแล้วก็มีเงินเข้ามานะคะ ในช่วงแรกคุณอาจจะทำบริหาร3โปรเจกต์ <laughs> แบบในเวลาเดียวกันก็ได้ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็อาจจะหัวหมุนอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ แต่ก็นำพามาซึ่งการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็มั่นคงในช่วงเริ่มต้นเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะ อันนี้ต้องมองว่า Two of Swords ขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะมี ภาวะที่คุณต้องตัดสินใจนะ ในเรื่องของ การเงินนะคะ แต่ว่าไพ่ Two of Swords มาเนี่ย ถ้าสมมติว่าคนที่รอเงินบางอย่างอยู่เนี่ย มันอาจจะล่าช้านะในเดือนพฤษภากับมิถุนาเนี่ย ล่าช้าหรืออาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดคิดนะ แต้วถึงบอกว่าถ้าคุณได้เงินมาในช่วงเดือนเมษาให้เก็บเอาไว้นะคะ เก็บสำรองเอาไว้เยอะๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะในวันข้างหน้านะคะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่เงินอาจจะล่าช้าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะ ดังนั้นก็กันค่าใช้จ่ายเอาไว้ให้พร้อมนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องของการเงินการลงทุนก็ได้ช่วงเดือนพฤษภานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่แนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญ จะดีกว่านะคะ มันมีภาวะของความลังเลอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ อาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ ดังนั้นให้ลองแบบคิดดูอีกทีนะ หรือว่ารอแบบให้มันถัดจาก อันนี้พฤษภามิถุนาเป็นแบบกรกฎาไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของค่าใช้จ่ายที่นำมาอยู่เนาะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าอาจจะยังแบบคีปเงินไว้หน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ Queen of Swords เนี่ยคือ คุณอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกอยู่เหมือนกันเนาะนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ บางคนที่เป็นเจ้าของกิจการจริงๆเนี่ย Queen of Swords เนี่ยนะคะ ก็อาจจะจ่ายในเรื่องของลูกน้องบริวารอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะ หรือว่ารายจ่ายจุกจิกอื่นๆที่คุณต้องรับผิดชอบประมาณนี้นะคะ ก็มันเป็นรายจ่ายที่มันเป็นความรับผิดชอบของคุณนั่นแหละเอาเป็นว่านะคะ แต่ว่า ต้องมองว่าเดี๋ยวคุณก็จะบริหารจัดการได้นะ บริหารจัดการไปได้นะคะ ไม่มีอะไรเนาะ เพียงแต่เตือนบางเรื่องเท่านั้นนะคะ แต่การเงินก็เริ่มเข้ามาดีแล้วนะ เห็นสัญญาณที่ดีในเดือนเมษายนแล้วนะคะ แปลว่าต้องมองว่าแบบเดี๋ยวคุณอาจจะต้อง จัดการชีวิตให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย หมายถึงว่าทุกเรื่องเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายวันที่ 19 เมษายนเนาะ จะเป็นจุดจังหวะที่ดีของชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวดวงจะค่อยๆเปิดนะคะ ทีนี้สุดท้ายในเรื่องของความรักนะ คุณได้ไพ่ Six of Wands นะคะ Queen of Wands แล้วก็ King of Cups นะ อันนี้เราเห็นพลังงานของคนโสดที่ ชัดเจนมากๆนะคะ ขออ่านเป็นคุณคนโสดแล้วกันนะคะ คุณคนโสดเนาะ หรือว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ ใดๆก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนถูกใจ ในช่วงเดือนเมษายนนะ อาจจะเริ่มมีเขาลางมาเริ่มได้คุยนะคะ เจอคนถูกใจนะคะ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าคุณเป็น ผู้ชาย ที่หมายถึงว่าไม่ใช่เป็น LGBTQ เนาะ หมายถึงว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมีเกณฑ์จะได้เจอผู้หญิงที่คุณถูกใจในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ พลังงานของ Queen of Wands เกิดขึ้น อันนี้คือเป็นพลังงานของผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่มี passion ในตัวเองสูง คุณจะเจอผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไร คืออาจจะเป็นพลังงานธาตุไฟเนาะ ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะที่คุณจะได้เจอนะคะ คุณผู้ชาย ก็เธอคนนี้ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเธอคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แล้วก็แบบหาตัวจับยาก เธออาจจะมีกิจการเป็นของตัวเองก็ได้นะ หรือว่าถ้าทำงานคือเธอจะทำงานเก่งหรือทำงานอยู่ในระดับสูงขององค์กรก็ได้นะคะ เป็นผู้นำขององค์กรหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เธอจะพูดคือโทนของเธอคนนี้จะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งนะคะ คุณได้อยู่ใกล้ๆแล้วคุณจะรู้สึกแบบมีไฟหรือว่ามี passion ในการทำงานหรือใช้ชีวิตอะคุณจะได้รับพลังงานธาตุไฟจากเธอด้วยนะคะ ส่วนถ้าคุณผู้ชาย เอ้ย คุณผู้หญิงเนาะ คุณคนโสดนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามแต่นะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจคุณนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะไพ่ King of Cups ขึ้นมาเนี่ย จะเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนนะ King of Cups อาจจะเป็นพลังงานของพ่อม่ายเนาะ ที่แบบว่าอาจจะหย่าร้างแล้วนะ อันนี้คุณต้องตรวจสอบเองดีๆนะคะ ว่าเขาหย่าแล้วจริงๆหรือเปล่านะ King of Cups บางตำราเขียนว่าคนมีครอบครัวก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องดูให้ดีๆนะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นม่ายแล้วหย่าแล้วนะ ต้องเช็คดีๆนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ King of Cups นะคะ สาวโสดนะก็ ที่เป็นชาวราศีเมษคุณอาจจะได้พบนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายนถ้าคุณรอคอยคู่อยู่นะคะคนคนนี้มีความแบบ ใจดีอะ ใจดีเป็นพ่อพระประนีประนอมสูงนะคะ คุณอาจจะแบบคุยแบบเป็นคนเนียบๆนิดนึงเนาะเป็นคนพูดจาแบบพูดจาดีอะพูดเพราะนะคะคุณจะเจอคนประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้อันนี้คือสำหรับความรักนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายชาวราศีเมษที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ตามเดี๋ยวที่คุณเป็นสถานะโสดนะคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจคุณนะคะในเดือนพฤษภาหรือไม่ก็มิถุนายนนะคะมาส่งข่าวบอกแต้วด้วยนะว่าเป็นยังไงนะคะ ประมาณนี้นะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะในส่วนของไพ่เสริมนะคะว่า จะบอกอะไรเนี่ยไพ่ใบนี้ที่ออกมาเป็นไพ่ราศีเมษเหมือนกับคุณเลยนะคะ ใบนี้บอกว่านะคะ it's time to action to take action นะคะ New Moon in Aries นะคะ ที่ไพ่ใบนี้บอกว่า ถึงเวลาที่คุณต้องลงมือทำนะ New Moon ในราศีเมษนะ ไฟลุกแล้วการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ยอดเยี่ยมทำให้คุณมาถูกทางแล้วการจั่วไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่งหากมีบางสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณใช้ไพ่ใบนี้เป็นใหญ่ นี่คือเวลาที่จะปรับแต่งความฝันของคุณอย่างแท้จริงคุณอาจยังมีหนทางอีกยาวไกลแต่ท้ายที่สุดแล้วราศีเมษเป็นราศีแรกของจักรราศีแต่คุณกำลังอยู่บนเส้นทางของคุณความมุ่งมั่นความมั่นใจในตนเองและความกล้าหาญเป็นสิ่งที่เรียกร้องแต่ไฟอันร้อนแรงของชาวราศีเมษกำลังผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จในความพยายามใดก็ตามที่คุณถามถึงนะคะ ก็นั่นแหละถึงเวลาลงมือทำแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ลงมือทำอะไรในช่วงเวลานี้นะแต่ว่าเต้าก็เห็นพลังงานแล้วแหละเดี๋ยวคุณจะทำงาน2อย่างไปพร้อมกันนะทำ2โปรเจกต์ไปพร้อมกันดังนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะคะถัดมานะใบนี้นะ Spend time with friend เดี๋ยวนะขออนุญาตหยิบไม่ถึงนะคะ Spend time with friend นะคะใช้เวลากับเพื่อนบอกว่าเพื่อนเป็นหนึ่งในของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตวางแผนเวลาพบปะกับเพื่อนๆของคุณเพื่อทำอะไรสนุกๆแม้ว่าจะเป็นเพียงการนั่งคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ตามหากคุณขาดการติดต่อกับเพื่อนที่คอยตามความคิดของคุณคุณจะต้องตามพวกเขาให้ทันติดต่อเพื่อนที่อยู่ห่างไกลแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่และดูว่าคุณสามารถเรียนรู้อะไรจากกันและกันเพื่อขับเคลื่อนการเดินทางของคุณไปข้างหน้านะคะ ประมาณนี้ใช้เวลากับเพื่อนบ้างเนาะให้เวลากับเพื่อนบ้างนะคะ และใบสุดท้ายอันนี้จะต้องเตือนคุณเลยนะคะเพราะว่านี่ไพ่ใบนี้ คุณเห็นไหมล้มหมอนนอนเสื่อ ต้องเข้าใจนะคะว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงบอกคือเนี่ยมันมีไพ่ The Devil ขึ้นมาชาวราศีเมษนะ บางทีคุณอาจจะปาร์ตี้เยอะอันนี้เตือนเฉพาะบางท่านนะคะหรือว่าทำอะไรที่เสี่ยงต่อแบบสุขภาพให้สุขภาพเสียอย่างเช่นบางคนปาร์ตี้เยอะเนี่ย แบบดื่มดื่มหนักอะไรอย่างเงี้ยนะแอลกอฮอล์นะคะระมัดระวังด้วยเนาะที่แบบมากจนเกินไปหรือบางคนแบบทำงานเยอะจนเกินไปนะคะเสพติดการทำงาน workaholic เนี่ยอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการล้มป่วยอะไรอย่างเงี้ยได้นะระมัดระวังนะคะดังนั้นมีสมดุลในการใช้ชีวิตเนาะไพ่อยากจะบอกแบบนี้นะคะ ราศีเมษคุณมีอะไรต้องจัดการต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะคะดังนั้นก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยเป็นหลักด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่คือ3เดือนของคุณนะคะชาวลัคนาราศีเมษเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ